สำหรับคำถามที่ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะล้มล้างผลพวงของการรัฐประหารกี่โมงก็เรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่มีการยึดอำนาจการปกครองประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากพรรคไทยรักไทยจากพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรายังไม่เคยมีรัฐธรรมนูญที่จะสามารถสร้างระบบการเมืองให้เป็นปึกแผ่นเป็นประชาธิปไตยเลยรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดยกร่างขึ้นโดยคณะกรรมการยกร่างที่มาจากคสช.ถอยหลังประชาธิปไตยเป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจมีบทบัญญัติหลายประการที่ขัดต่อหลักการประชาธิปไตยตัวอย่างเช่น
การเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาผู้ที่เป็นนายกไม่จำเป็นเนื่องมาจากการเลือกตั้งมีบทบัญญัติว่าด้วยยุทธศาสตร์ชาติการปฏิรูปประเทศ
เพราะฉะนั้นแม้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ จะกล่าวอ้างว่ามีการทำประชามติถามพี่น้องประชาชนมาแล้วแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ทราบดีว่าผ่านการประชามติแบบบีบบังคับไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ใดๆได้เลยมีความพยายามโดยพรรคเพื่อไทยเกือบจะสำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ท้ายที่สุดก็ต้องยุติลงด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสั้นๆว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาจากการทำประชามติของประชาชนถ้าคุณจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ต้องถามประชาชนว่าประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และเมื่อจัดทำแล้วก็ต้องถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าเห็นชอบหรือไม่ในครั้งนี้เราก็ยังคงยืนยันโดยหลักการให้ประชาชนมายกร่างรัฐธรรมนูญมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาหาแนวทางเรื่องนี้อย่างจริงจังขณะนี้ได้ข้อสรุปดังต่อไปนี้ข้อสรุปที่หนึ่งเราจะถามพี่น้องประชาชนเสียก่อนเพื่อให้เป็นตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าท่านเห็นชอบหรือสมควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ประการที่สองเราจะขอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อเพิ่มบทบัญญัติว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยกระบวนการสสรเพื่อให้สสรนั้นมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเราก็ต้องถามประชาชนว่าเห็นชอบกับวิธีการนี้หรือไม่ประการที่สามเมื่อเรามีสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเราก็จะถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าร่างที่สสรยกร่างมานั้นเนี่ยท่านเห็นชอบด้วยหรือไม่ก่อนที่จะนำไปประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายทั้งสามเรื่องนี้ผมเข้าใจว่ามีความยากลำบากมีความสลับซับซ้อนยุ่งยากพอสมควรแต่เรามุ่งมั่นเหตุที่ต้องยุ่งยากสลับซับซ้อนนี่ก็เป็นที่ทราบกันดีเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดเงื่อนไขการแก้ไขการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไว้ยากมากนอกเหนือจากการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วขอเรียนว่าพรรคเพื่อไทยยึดมั่นและเราขอประกาศตัวชัดเจนว่าเราเป็นศัตรูกับการรัฐประหารการรัฐประหารเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นการกระทำล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยเรายืนยันยึดมั่นว่าการรัฐประหารจะต้องหมดสิ้นไปจากสังคมไทยได้แล้วถ้ามีคนถามพวกเราว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะล้มล้างผลพวงของการรัฐประหารกี่โมงคำตอบคือเราเริ่มจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วพร้ พร้อมๆกันไปกับการที่จะต้องตรากฎหมายสำคัญ กฎหมายที่ว่านั้นคือกฎหมายพรบว่าด้วยการต่อต้านการรัฐประหาร ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทย เราเริ่มแล้วครับ ณ บัดนี้ครับ